อัดแล้ว
อ้าว
เอออัดแล้ว
เอาไง
พูดดิ
ก็วันนี้ เกือบสุดท้ายแล้วม้วน ก็
จะหมดละ
กลับบ้านครับเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง
เผลอกินน้ำก็มีอีก
เปรี้ยวไหม
สุดสุด
น้ำของใครพระวินัย
นะ
ถ้าพี่นายมีของฝากครับวันนี้เรามีของฝากกลับบ้าน
ฝากของฝากอะไรนะ
น้ำทะเลอ่ะมะนาวเปรี้ยวจริง
เปรี้ยว เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริง
ทดลองมาแล้ว
เปรี้ยวจี๊ดเลย
รูปรูปรูปสึนามิของท่านท่านประธานน่ะได้ป่ะ
ไหนแล้ว
รูปสึนามิของท่านประธานอดไปอันนี้อดไป
ทางทางเราต้องขอโทษท่านประธานด้วยนะครับที่หาสึ
อากาศดีมากบอกเลยอากาศดีมาก
อากาศดีมากครับ
นามิให้ไม่ได้
อากาศดีมาก
อากาศสุดยอด
การสุดยอด
อยากได้สึนามิได้เหมือนได้เที่ยวสองฤดูว่ามึงแบบ แรงฤดูหนาว
วันแรกมานี่ใจแป้วเลย
คุ้มว่ะโอ้โห
มีคันดูฝนว่ะ
เออขาดเลยด้วยฝน
อย่างวันแรกก็มีไงวันแรกฝนตกนิดๆหนาวฝนร้อนครบเลย
ก็วันแรกไงปล่อยๆนิดนึง อ๋อ
ตอนนี้จะไปที่ไหนเนี่ย
สถานีขนส่ง ไปหมอชิด
ไปหมอชิด
Go to Bang go to Bangkok
มารถไฟ มารถไฟกับรถกับรถทัวร์
กี่ชั่วโมงเนี่ย ข้างหน้ามามาเครื่องบินกับรถตู้จะได้ครบไงเออการเดินทางเหลือเรืออีกอย่างไงไป
นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศที่เราต้องปั่นออกไปเล่นน้ำเออนี่คือบรรยากาศที่เราต้องปั่นออกไปเล่นน้ำระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโล
จะถ่ายตลอดเส้นทางเลยใช่ไหมถึงเข้ากองบินเลยใช่ไหม
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ติดติดไฟแดงอยู่หน่อย
ไฟแดงครับเมื่อวานเราผ่าไฟแดงครับ
ประวานประวานประวานถ่ายประวานด้วย
ถ่ายประวานไว้หน่อยคลองวานครับ กูมาถึงคลองวานกูเห็นปลาวานแล้ว
ไปสะพานปลา
ยังไม่ถ่ายรูปเลย
เมื่อวานไปสะพานปลากูไม่เห็นปลาสักตัวไอ้ปลาหมึก
ได้ปลาทูมากินอ่ะ
ได้จ้ะ ตลาดตลาด
ตลาด
ตลาดที่เมื่อวานเราซื้อปลาทู กี่วันละ
ด้วย
ร้อยสามสิบ เห็นแล้วช้ำใจ
เราซื้ออะไร
โดนล้อ
ร้อยห้าสิบ
เชี่ยมันโคตรเอาเปรียบเลยสัสเฮ้ยมองโลกในแง่ดีอย่างน้อยเราก็ได้ของเสร็จ
ตอนนี้ยังไม่ตายเว้ยจำไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายหมาที่ไล่เราหน่อยดิ ไอตัวไหนวะที่ไล่เราอะเมื่อวานอะทางไล่เรา ปั่น
เมื่อวานสบายมากตอนเย็นปั่นปั่นในนั่ง
โอ้ วันโห มาราธอนวิ่ง แข่งเวลา ประเด็นอยู่ที่ วายส่วนคืน แว่นหาย
เออไม่รู้อ่ะ
เมื่อวันนี้นะตัวเอง
เฮ้ยป้าครับป้าครับ
ป้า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 
มันเป็นอยู่โศกเฮงมันเป็นปิดปิดเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลง จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว กินเราบัดเทินมาบัดเทินบัดยันมันก็ออกแต่แอบมันก็นึกอะอะขั้นใดมาถอนเราสวงปะสวงปะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นเสม็ดมันเป็นอุปตะ มันเป็นเสม็ด
ชัดชัดชัด
มันเป็นอุปตะ
ปั๊บ
ขั้นถอนคือสีสวะ
อ่า
มันเป็นอุปะปะจังสันเอาจังสีซะ
อืม
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนได้นี่มันเป็นฝันได้
อ้าว
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงกว่า Trip พิเศษหนึ่งสองหนึ่งห้าก็
สิบโมงพอดี จบลงที่สองห้า
ยัง คือกำลังเดินทางกลับใกล้จะจบแล้ว สภาพทุกคนก็อ่อนละทวยเวลา
ยังไหวยังไหวไหว
ไอ้นี่ยังไหวอยู่
ไหวน อนอย่างเดียว
ก็ได้ รถมา คนละร้อยเจ็ดสิบ ราคาก็ยังโอเคอยู่ กะว่าจะไปลงที่แสมดำแล้วต่อรถเข้ามออีกทีหนึ่ง
ดีกว่าสามพัน
ดีกว่าสามพัน ตอนหลังก็มาที่นี่ก็ได้ถ้ามาประจวบ ใครมีอะไรพูดอีกไหมกูหมดหมดบทละ
เรื่องที่พักอะ
ที่พักก่อนครั้งหน้าครั้งหน้าจะไปแบบฉุกละหุกอ่ะ เออครั้งที่หน้าหาเอง
ข้างหน้าลงใต้ใต้ใต้เลย
ครั้งหน้าลงจะไปทะเลฝั่งอันดามัน สบายสบาย สบาย มาไม่เอาไม่เอา บายบาย
โซโซโซ
นี่ไง นี่
ไป นี่
รถ
ตู้สวีทตู้สวีท
กูสูบีนี่ว่า
ตู้สวีท
ก็อยู่เว้ยอารมณ์ไม่ดีเลยอะไร อะไรเฮ้ย
ก็ขอจบตอนนี้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวถึงสมัยดำแล้ว
เราว่ากันอีกทีหนึ่งรอบสุดท้าย นะ ไม่พูดเหี้ยอะไรเลย
เอ้าพูดเหรอ
เออ
พูดเถอะกูลืมกดเยี่ยพูด
กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยตอนนี้
อ่ะกูถือให้อ่ะ
สามเดินทาง มาถึงมอแล้ว เวลาบ่ายสาม ก็ Trip พิเศษหนึ่งสองหนึ่งห้าก็ สิ้นสุดการเดินทางเพียงแค่นี้
ซึ่งสภาพแต่ละคนก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เออสภาพแต่ละคนก็ไม่ไหวแล้ว
โอเค อ่าโอเคขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้หรือว่าไง
ก็ ขอจบแค่นี้แหละเพราะกูกลับบ้านแล้วพอ
โอเคบ๊ายบาย
ทำอย่างไร บอกตามตรงฉันรับไม่ไหวนะเธอ